เนี่ยฮะ
อย่างตัวนี้มันก็จะมีพวก ชุดเขา Dolby เป็นในพวก center surround front หน้า
ครับเป็นตัวถอดรหัส
ตัวถอดรหัส
ตรงนี้คือตัวถอดรหัสหมดเลย
ใช่ดึงออกมาได้อะไรพวกนี้
ใช่ครับตัวรหัส
น้อยคนนะครับที่ได้เห็นแบบนี้นะครับ
ครับ
นี่คือเมื่อก่อนนะครับที่เราเห็นกันตามโรงนะครับ
ครับ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็เห็นแต่ตัวนี้ไม่เห็นตัวนี้เปิดไม่ได้
คราวนี้มัน
รายละเอียดของเขา
เรามีโอกาส มาครับโชคดีมากนะครับที่ได้เข้ามาดู โรงหนังส่วนตัวของพี่เขานะครับ
ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
<laughs> นี่ขนาดยังไม่สมบูรณ์นะครับ
เนี่ย
ลำโพงเนี่ยก็ JBL
ตัวนี้จะใช้คู่กัน3ตัว
4ตัวทั้งตัวนี้
สี่ตัวเป็นมอนิเตอร์ครับผม
มอนิเตอร์รวม
ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นการถอดรหัสด้วยวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ชุดนี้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 นะครับ
มันจะก้ำกึ่งระหว่างอนาล็อกกับ ดิจิตอลไหมฮะตัวนี้
ตัวนี้จะเรียกว่ายังไงดีตัวนี้มันใช้วงจรอิเล็กทรอนิกส์ถอดรหัสทั้งหมด แล้วมันถูกอัปเกรดมาเพราะว่า Surround EX อันนี้คือมันจะจบด้วย EX แล้วฮะ จาก Dolby
ตัวนี้จะเป็น EX
เดี๋ยวช่วยอธิบาย EX นี่คืออะไรครับเผื่อท่าน
5.1 ใช่ไหมเป็น Surround EX
ผู้ชมเขาไม่เข้าใจ
Surround Surround EX มันจะมี Surround Back ด้วยครับ Surround Back ซ้าย Surround Back ขวา
อย่างตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็น
คือระบบ
back
ระบบเสียงในโรงภาพยนตร์มันจะมี Dolby Digital 5.1 ใช่ไหมมี
ครับ
ซ้าย กลางขวา Subwoofer แล้วก็ Surround ซ้าย Surround ขวา มันจะไม่มี Surround Back แต่หนัง
5.1
หลังจากนั้นน่ะมันจะมี Surround Back ด้วยก็คือ Surround หลังเราเนี่ยมันจะมี Surround Back ซ้าย Surround Back ขวาด้วยมันก็จะต้องมีตัวถอดรหัสอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้าไปก็เป็นตัวนี้
ครับ
ก็ต้องเพิ่มตัวนี้เข้ามา
ตัวนี้
ใช่ครับ SA10
แต่ จะเป็นจำลองออกมา
ก็คือพูดง่ายๆคือเสียงด้านหลังอะไรเงี้ย
ใช่ครับเสียงด้านหลังใช่เสียงด้านหลัง
ใช่เสียงด้านหลัง
ครับ
ถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้ก็จะมี EX ในตัว
ครับ
อยู่ในกล่องเลย
ครับ
ถ้าเกิดว่าลานั่นในตัวนี้เราไม่ต้องใช้แล้วเราใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็จะมีการ์ดเสียบว่าเป็นการ์ด
ครับ
EX ก็เรียกการ์ด EX จะอยู่ในนี้
ครับ
เวลานั้นแล้วก็
ครับ
อ๋อ
ดึงเสียงตัวนี้ก็ไปเข้า power แล้วออกลำโพงเลยเป็นตัว
เออ
back หลัง
แล้วก็
อ๋อจะง่ายขึ้น
ใช่
ครับจากชุดนี้เมื่อมันสุดการพัฒนามันสุดแล้วมันก็จะเข้ามาเป็น CP 500อีกชุดหนึ่งตัวนี้มันจะร่วมกับมีโปรแกรมเข้าไปด้วย
อืมอืมอืม
มีวงจรอิเล็กทรอนิกส์พร้อมโปรแกรมเข้าไป
อืม
ก็จะกลายมาเป็น CP 500
ครับ
ครับผม นั่นนะฮะ แล้วก็จาก CP 500อันนี้มันด้วย สุดของมันแล้ว
เดี๋ยวพี่ยืนตรงนั้น
สุดของมันแล้วมันก็จะถูกพัฒนาไปเป็น CP 650อีกชุดหนึ่ง ตัวนี้คือเป็นซอฟต์แวร์เต็มตัวเลยครับถอดรหัสด้วย วงจรอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็โปรแกรมเต็มตัวครับผม ดังนั้นตอนนี้การพัฒนาของตัวนี้คือสุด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 ที่นี่แล้วของสำหรับฟิล์มนะครับนี่
ของระบบฟิล์ม
ของระบบฟิล์มก็สุด
ครับ
สุดแค่ตรงนี้
สุดแล้วนะครับ
สุด สุดแล้วครับ
650
650คือสุดแล้ว แล้ว
แล้วก็ไปดิจิตอลก็เริ่มต้นด้วย 750 850 950ไล่ไปเรื่อย
750 ครับ ครับไล่ไปเลย
ถ้าเล่นในบ้านง่ายๆก็ปีโปรตัวนี้ก็ถอดรหัสเป็นดิจิตอลเป็นพวก
อ๋อ
เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นพวกโปรเจคเตอร์หรือว่าช่วงเครื่องฉายเลเซอร์ต้องใช้เป็นพวกปีโปรรุ่นนี้ละ
ครับ
ครับ
เขาก็จะเป็นรุ่นใหม่ใส่ในบ้านง่ายๆใส่แผ่นอย่างเดียวแล้วก็นั่งดูจบเรื่อง
แล้วก็ เนี่ยฮะตัวนี้พอ
พี่พอจะบอกได้ไหมครับเครื่องเนี้ย ที่เขาถอดออกมาในโรงเนี่ยไปอยู่ตามบ้านคนหรืออยู่ตามหน่วยไหนอะ
ไม่หรอกครับส่วนใหญ่ถอดไปก็ถูกทำลายทิ้งนะฮะ
เหรอครับ
ครับผมเขาก็ทำลายทิ้งไปตามระบบ ของอะไรพวกเนี้ย
อันไหนใช้ไม่ได้เขาก็ทำเป็นเศษเหล็กไปเลย
เขาก็ตีก็คือตีทำลายอะครับเพียงแต่ว่า
ตีเป็นตีเสีย ตีทำลายหมดโยนทำลายหมด
เรา
ไอ้ตัวไหนได้เราก็มาคัดออกมาแล้วก็มานั่งโมกันแล้วก็มานั่งประกอบ นั่งเซตกันให้มันได้ระบบเสียงได้เข้ามาอย่างตัวเนี้ยได้มาสัก100ตัวใช้ได้ประมาณสัก20ตัว
อืม อ๋อครับ
มัน100ตัวไม่ใช่ได้ทุกอย่างจะได้100ตัวหมด
คือไม่ได้100%อ่ะเนาะ
ไม่ได้ 100% เพราะว่าข้างในระบบพวก
ครับ
แผ่นพวกอะไรข้างในเนี่ยการ์ดเกิดเนี่ยมันส่วนมากมันจะช็อตหมดที่เขาเปลี่ยนออก
อืมมันก็เสื่อมไปตามสภาพอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ใช่
คือถ้าคนไม่ได้เล่นฟิล์มอะพวกนี้มันไม่ได้ใช้อะไรเลยครับ
ไม่ได้ใช้เลยเลย
กลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์เหมือนจอคอมพิวเตอร์คีย์บอร์ดแล้วก็ CPU เก่าๆใช่ครับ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 แต่คราวนี้พอเราคิดจะเล่นมันเราก็เสาะหาต้องเสาะหานะ
ก็เหมือนเครื่องเล่นเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปอะไรอย่างนี้เนาะ
สอหาแล้วก็มาคอยปรับปรุงคอยทำให้แบบ
ครับ
สองเครื่องนี้จะเหมือนกันไหมครับเห็นเป็น
สองสองสองนี่อันนี้ก็จะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งของเครื่องฉายครับพี่อันนี้จะเป็นเครื่อง
ตู้
Strong ของอเมริกาเหมือนกันนะพี่
เครื่องสตอง
ครับผม Strong
มันจะแตกต่างกับรุ่นเมื่อกี้ยังไงอะ
ลักษณะการดีไซน์เขาจะแยกเป็น2ชุดครับพี่ คือชุดระบบภาพจะเป็นชุดบนแล้วก็เป็นชุดเสียงจะอยู่ชุดล่างแล้วเอา2ชุดนี้มาต่อกันครับพี่
เออ
แล้วก็มีชุดนี้จะเป็นชุดควบคุมเลนส์ถามว่าความคมชัดของภาพความนิ่งนวลนิ่มนวลของการเกิดภาพเหมือนกันไหมเหมือนกันนะ
เหมือนกัน
เหมือนกันครับเพียงแต่ว่า เหมือนถ้าเปรียบเทียบง่ายๆคือรถอาจจะเป็นโตโยต้ากับ ฮอนด้า
อื
แยกค่ายกันประมาณนี้ครับผม
มครับ
ซึ่งโครงสร้าง โครงสร้างชุดนี้มันจะต่างจากชุดนู้นคือชุดนู้นมันเป็นงาน DIY ของพี่โตทั้งหมดเลยฮะตั้งแต่ขาเตาเอาเตาตัวนี้มาวางต่อกับเครื่องฉายอันนี้
ครับ แต่ต้องมุดเข้าไปถ่ายข้างใน
ครับผม ซึ่งมันก็จะต่างกันแต่ชุดเนี้ยมันเป็นโครงสร้างกึ่งสำเร็จรูปออกมาจากโรงแล้ว
เข้าไปดูได้ไหมได้ครับอยาก
ได้ครับพี่เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
มุดเข้าไป
ครับผม
ด้านหลังไหม
ด้านหลังเข้าได้นะ
ได้ครับพี่ เข้าด้านนี้ก็ได้
เดี๋ยวพี่เข้าไปก่อน
ผมเข้าก่อนนะ
จะได้เห็น รูปทรงอะไร
อ๋อครับผม เนี่ยฮะ
ตรงนี้ก็ ยืนตรงนั้น
ครับผม อันนี้ก็จะเปิดได้เล่นหมุนเล่นหมุนก็เหมือนกับเมื่อกี้นะฮะเหมือนกับรุ่นนั้นกดนี่แล้วก็ดันออก นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็น ชุด ถอดรหัสสัญญาณ
เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย
ดิจิตอลใช่ครับเป็น cat เขาเรียก cat CAT เนี่ย cat ฟิล์มก็ลงมานี่เข้านี่ลงนี่ อันนี้เป็นชุด sound ครับผมเหมือนกันนี่ฮะเป็นตัวอ่านซาว
แต่เน้นไอ้ช่วงประตูฟิล์มหน่อยครับลักษณะการทำงานของมันคือยังไงมั่งครับเผื่ออยากให้ท่านผู้ชมเขา
ครับผม ก็ เมื่อฟิล์มลงมาใช่ไหมฟิล์มลงมาปั๊บเนี่ยมันจะถูก
ครับ
หนามเตย อันนี้เราเรียกว่าหนามเตย
หนังเตย
หนามเตยมันจะเกี่ยวให้มันลงมา เกี่ยวหยุด เกี่ยวหยุด เกี่ยวหยุดแบบนี้ฮะเห็นไหมฮะ
อ่า
เกี่ยวหยุด เกี่ยวหยุดแบบนี้ฮะ มันก็จะเกิดภาพค้างอยู่บนจอเมื่อมัน
แต่ก็คือมันก็จะหมุนเร็วๆนะฮะ
เหมือนเลยว่าเมื่อมันไหลถึง 24 เฟรมต่อวินาทีภาพบนจอมันก็จะทำให้ตาเรา เห็นว่ามันไหลลื่นแล้วภาพมันก็จะไหลลื่น
อ่า
ลงมาปั๊บชุดบนเมื่อเกิดภาพปั๊บลงมาก็
คือภาพติดตาที่มันนั่นเห็น
ครับ ติดตาค้าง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 จนกระทั่งเอ้ยภาพนิ่งละเนียนละครับผม อันนี้มันจะเป็นระบบ 24 เฟรมต่อวินาที
อืม
ลงมาปั๊บนี่ก็จะผ่านลงมาก็จะเป็นชุดนี้ก็ถอดรหัสเสียงออกมาเหมือนกัน อันนี้อ่านเสียงเป็นอนาล็อก ชุดนี้เป็นดิจิตอล
แล้วลองเปิดได้
อันนี้เป็นอนาล็อก
พี่เสียบปลั๊กก่อน
ดูเสียงการทำงาน
นี่ฮะ
นิ่งนิ่ง
นี่ฮะ
เสียงแบบ
เงียบมาก
เงียบมาก
ครับผม จุดแตกต่างของชุดนี้กับชุดนี้ก็คือว่าชุดเนี้ยกลไกมันจะมีห้องน้ำมันครับ มันจะฉีดน้ำมันอยู่ข้างหลัง พี่ลองดูข้างหลังฝั่งโน้น
มันจะมีน้ำมัน
นี่ครับ
มันจะนิ่ง
นี่ครับ มันจะมีน้ำมันฉีดเลี้ยงกลไกอยู่ข้างหลัง
ก็คือเขาจะฉีดของเขาเองเหรอครับหรือว่ายังไง
ใช่ครับใช่ครับ มันจะมีปั๊มน้ำมันอยู่ข้างล่างเนี่ยครับปั๊มน้ำมันก็จะบีบน้ำมันออกมา
อ๋อ
มันจะทำให้เครื่องลดการสึกหรอเราเหมือนเครื่องยนต์ฮะ ซึ่งเป็นระบบที่ดีมาก
ที่ผมเห็นตามหนังกลางแปลงเขาจะมีไอ้ตัวฉีดเขาเปิดฝาแล้วก็ฉีดเองใช่ไหมฮะตอนนั้น
อันนั้นมันหยอดหยอดหยดลงไปครับ
หยอดใช่ไหม
แต่อันนี้เรา มันจะถูกฉีดน้ำมันเลี้ยงเข้าไปเลย
อืม
ซึ่งความทนทานมันดีกว่ามาก
น้ำมันนี่คือฉีดหล่อเลี้ยง
หล่อเลี้ยงกลไกทั้งหมด
กลไกทั้งหมดให้มันไหลลื่นตลอดเวลาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
คือเป็นระบบอัตโนมัติ
ใช่ครับ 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 ฉีดอัตโนมัติ ซึ่งอย่างคิตตี้น่ะ มันจะเป็นระบบสายพาน
นะฮะไอ้ตัวน้ำมันมันอยู่ตรงไหนครับ
น้ำมันจะอยู่ในครั้งนี่ฮะ มันจะมีครั้งน้ำมันอยู่ใต้ท้องเนี่ย
อ๋อจะอยู่ในนี้เลย
ใช่ครับ นั่นนะฮะ มันจะเป็นครั้งน้ำมันอยู่ แล้วก็มีปั๊มขึ้นมาครับผม
อื
อันนี้คือสุดยอดของงานอเมริกาตัวหนึ่ง
ม นี่เป็นงานสุดยอดแล้วนะครับ
ส่วน ครับส่วนตัวนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ตัวนี้จะใช้สายพาน
เดี๋ยวเปิดให้ดู
เป็นสายพาน timing
นี่เป็นสายพาน
พี่เขาจะสาธิตให้ดูนะครับ ต้องไขออกหน่อย
เนี่ยน็อตสองตัว จะเห็นข้างในหมดเลย
นี่ครับพี่ดูเลยครับ นี่ครับ มันจะเป็นสายพาน
อธิบายเป็นฉากๆก็ได้เดี๋ยวพี่ไปยืนข้างในก็ได้
ครับผม
อาจารย์ใหญ่อันนี้ อาจารย์ใหญ่มาเอง
โชคดีมากๆนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นสายพานครับเนี่ยฮะนี่จากมอเตอร์ชุดนี้นะครับ มันก็จะขับไปที่กลไก ส่วนต่างๆของตัวนี้ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นสายพานแล้วก็จะเป็นแบริ่ง สิ่งที่ได้จากตัวนี้คือหนึ่งคือภาพมันนิ่งแล้วมันเงียบมันเดินเงียบมากครับเงียบกว่าตัวนี้
มันจะไม่มีแบบแต๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
ซึ่งมันไม่มีลักษณะของการขบด้วยกลไกเลยฮะมันจะเป็นผ่านสายพาน timing หมดเลย
เป็นสายพาน
ครับเห็นไหมฮะเป็นสายพาน timing นี่แบบนี้
อ๋อ
ครับมันเดินด้วยระบบสายพาน timing ซึ่งเหนือมากครับ
ก็คือ
เหนือมาก และเงียบเดินเงียบภาพนิ่งมากครับผม แล้วก็ชุดทั้งหมดจะเป็นแบริ่งเป็นตลับลูกปืนอยู่ข้างใน แล้วก็ไป ต่อเนื่องกับระบบ หนามเตยฝั่งนู้นซึ่งมันจะดึงฟิล์มให้ไหลลื่นลงไปสู่ช่องประตูฟิล์ม ตัวอ่านเสียงแล้วก็ลงไปเก็บที่ฝั่งเลนล่างครับผมตัวนี้
ตัวเนี้ยฮะ
นะฮะครับผม ดังนั้นจุดแตกต่างของสองเครื่องนี้ก็คือ เดินระบบเครื่องด้วยระบบสายพาน timing ครับผม กับเดินระบบด้วยกลไกแล้วก็มีห้องน้ำมันครับผม แล้วก็แยกเป็นสองชิ้น อันนี้คืองานฝั่งอเมริกานะครับ
อ่ะผมอยากดูตัวโน้นนะ
ตัวนี้มาเลยครับพี่ ตัวนี้ เตาจะเป็นรุ่นเดียวกันครับพี่ รุ่นเดียวกับตัวนี้ แต่ตัวนี้ถูกแปลงเป็นซีนอนแล้วเนี่ยฮะเดี๋ยวจะให้ดูโครงสร้าง อันนี้เป็นเตาหลอดนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเตาหลอด นี่ จะไม่เหมือนกันนะอันนี้เนี่ย
อ๋อนี่เป็นเตาหลอด
ครับผม เตาหลอดนี่เป็นเขาเรียกว่า xenon arc lamp นะครับ
ครับ
ใช้หลักการ arc ของหลอด ข้างในจะเป็น
มันต้องอุ่นเครื่องก่อนไหมครับยังไง
ไม่ต้องครับ อันนี้สามารถจุดติดได้เลย เหมือนหลอดไฟเหมือนหลอดไฟเราเนี่ยฮะ
อายุการใช้งานมันนะครับ
ก็หลักพันชั่วโมงนะพี่ หลักพันชั่วโมงเป็นพันชั่วโมงครับผม
มันจะมีพวกสีที่มันเปลี่ยนบ้างไหมฮะแบบ
ไม่มีครับ
อุณหภูมิ
ถ้าเราสามารถควบคุมการไหลเวียนของอากาศให้ดี แล้วสามารถทำให้อุณหภูมิมันไม่สูงเกินกว่าจุดที่หลอดมันถูกออกแบบมาฮะ
ครับ
ครับผม ถ้าอากาศไหลเข้าดีอากาศระบายออกได้ดีไม่มีปัญหาครับ ปกติหมดเพราะถ้าความร้อนไม่ถูกระบายนะพี่ไอ้พวกนี้มันจะร่อนออก reflector พวกนี้มันจะร่อนนะตัวสะท้อนแสงเนี่ย
มันจะแตกมันจะอะไรอย่างเงี้ย
มันจะร่อนออกมาเลยฮะ
ร่อนเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันจะร่อนเลย มันจะถูกเผาไหม้อุณหภูมิเกิน
ไอ้ที่เห็นนะครับมันเขาเลือกเขาเรียกว่ายังไงบ้างไอ้มัน หลอดกี่วัตต์หรือว่ายังไงอะฮะตัวเนี้ยฮะ
อันนี้
ตัวนี้4 โล
อันนี้หลอด 4,000 วัตต์ครับผม หลอด 4,000 วัตต์ใช่ครับสเปคคือ
4,000 วัตต์
4,000 เร่งได้สูงสุด 4,000 วัตต์
ถ้า 4,000 วัตต์อย่างเงี้ยถ้าเปรียบกับพวกดิจิตอลนี่มันจะประมาณกี่ลูเมนพอนึกพออธิบายได้ไหมฮะ
โอ้โห 4,000 วัตต์แล้วฮะ
ใช่ใช่
ผมก็ไม่เคยเทียบออกมาเป็นลูเมนสักทีนะพี่นะแต่ในเครื่องดิจิตอลโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ๆที่ออกมารุ่นเริ่มต้นเขาก็ใช้หลอดซีนอนเนี่ยฮะ
อืม ครับ
ก็ประมาณ3,000 วัตต์ 4,000 วัตต์เหมือนกันนะฮะ
อ่า
ดิจิตอล 2K ก็ใกล้เคียงกันนะครับ
ครับ
ครับผม ก็ใกล้เคียงกันเป็นหลอดซีนอนเหมือนกันฮะ
ครับ
ครับผม แล้วก็ หลังสุดมันถูกพัฒนาเป็นเลเซอร์ ไปแล้วแต่ก็ยังมีส่วนใหญ่ที่ยังใช้แบบนี้อยู่ก็คือเป็นหลอดแบบนี้เหมือนกันครับพี่ แต่ยังไม่เคยเทียบออกมาเป็นสเปคสักทีว่า
ไม่เคยเทียบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับว่ามันกี่ลูเมนอะไรยังไงใช่ครับ อันนี้เป็นหลอดแล้วก็ถัดมา
เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันนะครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็น
มาดูจากผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะ
ถ่านเดิมๆ
<laughs> strong Mogul เหมือนกันครับแต่อันนี้เป็นเรียก carbon arc lamp นะครับ
ครับผม
มันจะใช้ถ่านอัดแท่ง arc กัน นี่ฮะ ถ่านอัดแท่ง arc กัน
มาดูเครื่องอาร์คนะครับ
แล้วก็นี่ฮะอันนี้ขั้วบวกอันนี้ขั้วลบเอาขั้วบวกขั้วลบ
อ๋อ
พอแตะกันครับมันก็จะเกิดการ arc แล้วก็จะถอยห่างออกไปแล้วก็มันก็จะเกิดเปลวไฟตรงนี้ ให้แสงสว่าง
อย่างนี้เราก็ต้องควบคุมตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับซึ่ง
ควบคุมจากไหนครับ
นี่ฮะ
ต้องคอยหมุน
ใช่ครับระยะตรงนี้ประมาณสัก5 ถึง 7 มิลอยู่ประมาณนี้ฮะ ต้องคอยหมุนมันแต่ถ้าเป็นต้นฉบับเดิมๆเลยมันจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าครับพี่
อ่าฮะ
มอเตอร์อยู่นี่
มอเตอร์ไฟฟ้ามันจะถูกคุมความเร็วระหว่างตัวหน้ากับตัวหลังให้ค่อยๆค่อยๆรักษาระดับของมันไว้ครับ
ครับ
มันก็จะต้องไม่ต้องทำอะไรกับมัน
เนี่ยมอเตอร์อยู่นี่
ครับพอ arc แล้วก็ไอ้นี่ไป
นี่มอเตอร์
ครับ
หมุนถ่าน
เราต้องคอยดูประมาณกี่นาทีอะครับตรงเนี้ย
ก็ ต้องคอยดูเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดมันอย่างที่มันตั้งอยู่ในโรงแล้วครับพี่ เราดูจากแสงสะท้อนที่มันออกมาตรงนี้ มันจะสะท้อนออกมาเป็นเงาตรงนี้แล้วก็สะท้อนไปอยู่ตรงนี้ เราก็จะขีดจุด control ของมันอย่างเงี้ย
คือให้มันอยู่ในระดับ
มันก็จะอยู่ในเส้นเนี้ย ครับผม
ตรงที่ขีดดินสอไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันก็อยู่ตรงกลางมัน
เนี่ยเส้นกลาง
อ๋อ
ก็ถูกควบคุมให้มันวิ่งอยู่ตรงนี้ครับพี่ครับผม
อ๋อ
ซึ่ง ตัวสะท้อนแสง ภาษาเราเรียกสไลด์เนี่ยครับสไลด์มันก็จะมาที่หน้าประตูหน้าประตูมันก็ดูแสงภาพมันก็จะชัดเจน
ครับ
นี่ฮะ
ถ่านก็จะมีบวก กับลบ
ใช่ครับ
ลบก็จะสั้นหน่อยบวกก็จะยาวหน่อย
ครับ
อ๋อจะไม่เหมือนกันเหรอครับหรือว่ายังไง
ไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือน
ถ่านคนละแบบ
ตัวนี้มันจะหมดเร็วกว่าตัวยาว
อ๋อ
เปลืองกว่า
แต่ตัวนี้จะอยู่ได้นานใช่ไหมฮะตัวสั้น
ตัวสั้นอยู่นานกว่า
อย่างหนึ่ง
เขาเรียกว่าบวกกับลบ
บวกกับลบครับบวกกับลบ
ใช่
เดี๋ยวขอดู มันเขียนว่ายังไงบ้างฮะขอดูหน่อยมันมีบอกไหมครับ
มีบอกไหมวะ
มีบอก
ก็มันจะบอกอันนี้ฮะมันจะบอกยี่ห้อ อย่างเงี้ย อ่า อันนี้น่าจะเป็นลูเมก อันนี้นะ
ที่วงการเขาใช้กันนะครับมันมียี่ห้ออะไรมั่งครับตัวนี้
เนี่ย โอ้ถ้าก่อนนั้นมันมีหลายยี่ห้อเลยที่
เยอะใช่ไหมฮะ
อานามีอะไรต่ออะไรพวกนี้
เยอะเยอะครับ มีเนชั่นแนนมีชั่นแนน
อ๋อ
มีเป็ดทอง
อ่าฮะ
เป็ดทองครับผมที่เขาใช้กันนะ มีอีกหลายยี่ห้อครับผม
ครับ อ๋อก็มี
มีทัน
มันมีฐานแข่งด้วยนะมีฐานแข่งกันด้วย
หลายแบรนด์อยู่
อ่า
ใช้ยี่ห้อแบบของนอกอ่ะ
ครับซินเกียว
นึกว่าจะมีแต่ไอ้พวกถ่านอะคาไลน์เขามีเล่นกันอย่างนี้ด้วย
โอ้เขามี
ครับ
อ๋ออันนี้ไม่รู้เพิ่งจะทราบ
เล่นกันนะ ทานมี หลายยี่ห้อซึ่ง เมื่อก่อนความคมชัดมันก็จะไปต้องเลือกว่าเป็นแหล่ง จ่ายไฟ
มาระลึกความหลังกัน
ระลึกความหลัง
นี่คือสุดยอดแล้วพี่โตเขาเก็บสมบูรณ์มาก
เก็บหมด
ยี่ห้อนี้ใช่ไหมครับที่แบบที่ใช้กันดีหรือว่า
นี่ของอินเดียปะ
ไม่นี่ของจีนธรรมดาครับอันนี้คือเกรดธรรมดาพอใช้ได้ครับผม
ธรรมดา นี่ธรรมดาใช่ไหมน้อง
ถ้าได้เป็ดทองและโกลเด้นดักนี่สุดยอดนะพี่นะเนชั่นแนน
คือมันยังไงอะครับ
มันเนื้อมันจะถูกอัดมัน
มันจะเป็นควันเยอะกับแสงเยอะ
เนื้อถ่านที่ถูกอัดมันจะแน่นกว่าพี่ ความแน่นของมันอ่ะมันทำให้แสงดีกว่า
แต่พวกนี้มันธรรมดา
แสงมันจะพุ่งแรงกว่าอะไรเงี้ย
ครับผม ใช่มัน arc แล้วมันจะนิ่มนวลกว่าแล้วก็แสงมันจะแรงกว่าเผาไหม้ได้ดีกว่าครับพี่ครับผม
อ๋อแสงสม่ำเสมออะไรเงี้ยฮะ
ใช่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 อันนี้มันถ่านจีนนะพี่นะน่าจะเป็นถ่านจีน
จีนเอ้ยอินเดีย
อินเดียเหรอ
อินเดียของเจเกต
มันจะมีเรื่องของอุณหภูมิสีภาพด้วยไหม
มี
มีใช่ไหมฮะ
ครับพี่ครับผม
ใช่ปะผมก็อ่านไม่ออก
มีฮะ
แสงสวยอะไรอย่างนี้สี
ใช่พี่หน่อง
ครับผมคือภาษา
สวย
บ้านๆเราจะเรียกว่ามันเขียว
เขียว
ครับผมแสงมันจะเขียวเขียวนี่ก็คือ
นี่คือไม่ดีใช่ไหมฮะ
ดีครับ <laughs> แสงเขียว
เขียวนี่คือดี
คือเปลวไฟอะเวลามันถูกเผาไหม้เนี่ยครับเมื่อปลายเปลวมันถูกเป็นสีเขียวๆมัน จะให้แสงเขียวๆเขาเรียกอะไรอะมันจะอมเขียวนะมัน
คือเปลวเขียว
ครับภาพมันจะสวย
นี่คือภาพจะสวย
ครับผมครับ
ออกมานุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับสีมันจะสวยเขาจะโอ้โหเขียวปัดเลยโอ้โหไฟเขียวปัดเลยอะไรเงี้ยแสงมันจะสวย
อืม มันไม่มีผลกับภาพเลยเหรอครับ
มีฮะ
เขาเรียกว่า contrast เนาะ
ถ้าเป็นน่าจะเป็น contrast นะพี่นะ
contrast
คอนทราสต์จัด
contrast
ใช่
จัดใช่ contrast จัด
คอนทราสต์ดีอะไร
ใช่
ใช่ครับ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 
อ๋อ
สีสวยพวกนี้
ครับ ครับ ซึ่ง ซีนอนก็จะทำบางจุดได้ไม่ดีเท่าถ่าน
ครับ
แต่มันสว่างกว่าอยู่แล้วพี่เขากำลังมันดีกว่าครับพี่
ซีนอนแต่นี้มันก็มีสไลด์สองอย่างอีก
ครับ
สไลด์แก้วกับสไลด์เหล็ก
คือยังไงอะครับ
อืม
ตัวนี้สไลด์เหล็ก ตัวเนี้ยตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยเป็นสไลด์เหล็กตู้เนี้ย
ตู้นี้คือสไลด์เหล็ก
ใช่ตัวนี้เป็นสไลด์เหล็ก
อ๋อ
ข้างใน แต่ตัวนี้จะเป็นสไลด์แก้ว
อ๋อ
สไลด์แก้วให้สว่างดีแต่ contrast สีมันก็จะไม่ค่อย
อืม สีเออมัน
มันก็จะเวอร์ไปหน่อยแต่ตัว
อืมครับ
แต่
นี้มันจะออกเขาก็
สีสวยกว่า
สีสวยกว่ามันจะเป็นออกเหลือง
อืม
อืม แต่ความสว่าง
ๆความสว่างสู้กระจกไอ้แก้วไม่ได้
สู้แก้วไม่ได้
ใช่
อืม
อ๋อครับ
สไลด์อะไอตัว reflect แสงอะ
แต่ถ้าในสภาวะควบคุมอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะไม่เห็นความแตกต่างมาก แต่เมื่อออกกลางแปลงจอ
เอาดออะไรเงี้ย
ฉายในที่โล่งจะเห็นจะ
จะเห็นชัดเจนมาก
ชัดเจนมากครับ
อ๋อ
แต่ถ้าในห้องที่ควบคุมอย่างเงี้ยโอเคเลยพี่ ไม่ต่าง
อย่าง ผู้ชมที่เขาดูกลางแปลงเขาจะเกิดความรู้สึกไหมครับเฮ้ยบริการนี้แบบทำไมภาพสวยอะไรอย่างงี้มี
อ่ะดูครับภาพสวยคมชัดก็เมื่อก่อนก็งานก็จะเยอะครับ
อืม
ครับผมถ้าฉายออกไปไม่เห็นตัวเจอไฟก็สู้ไฟไม่ได้
อืม
ใช่
ลางๆก็ไม
แบบเจ้าภาพอยากได้เนี่ยเพราะว่าบริการหน่วยนี้แบบภาพสวยแสงดีมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
่ อ่าใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ก็จะมีหน่วยบางหน่วยที่ว่าเขาซื้อถ่านมาก็อีกเกรดหนึ่งอีกหน่วยหนึ่งก็อีกเกรดหนึ่งแล้ว
อ
ครับ
กันในการตั้งแสงสไลด์เขาถ้าเกิดหน่วยแสงดีๆตั้งสไลด์ดีๆมันก็แสงก็จะสวย
ครับ
มันมีผลไหมครับกับเมื่อก่อนแบบเวลารับงานอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ แสงสวยทำให้งานเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะมีครับมีแน่นอนมีแน่นอน
ภาพคมชัด
ภาพคมชัดแสงดีภาพสวยเสียงดีมีแน่นอนมีแน่นอนครับ
มันมีผลหมด
อันนี้ก็เป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ อยากเห็นอีกเครื่องหนึ่งแล้วครับพาไปดู
โอ้โห ครับผม
เครื่องนี้เมื่อกี้ฟังเสียงยัง
ยังครับพี่โต
นี้อธิบายเรื่องเสียงให้ยัง
เอาเลยเอาเลย